ครับสวัสดีครับผมไชโสโรคลิปนี้ครับเราจะมาจับฉลากของขวัญปีใหม่กันครับเพราะวันนี้เป็นวัน Free Fire Happy New Year 2021 ครับผม โอ้ย
เยอะเยอะ
อยากจะแฝงโปรโมทรายการตัวเองอย่างเดียวเลย
เฟี้ยวแล้วดังแล้ว
ไปพูดไปคลายลิ้นออกก่อนนะไปพูดให้ชัดก่อนเถอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูถอดหมวกกันน็อกได้ป่าวะอึดอัด
หมวกกันน็อกไม่น่าอึดอัดมึงไม่อึดอัดตัวเองไม่หรอ ตัวมึงเองอะ
ทีนี้เข้าเรื่องของขวัญที่กูบอกไปของขวัญจับฉลากงบห้ามต่ำกว่า500 บาทนี่ดูนี่ของกูนี่กล่องใหญ่สุดเลยยัดนี่ไม่มีโบเลยเหรอ
มีแต่เกินงบ
โบ7 บาทเองนะ
เฮียแม่งต้องจะแปะโบอย่างเดียวเลย เอาอันนี้ดีกว่าได้สวยนะได้เข้านะเอาริมทองไหมสีนี้ไหมไม่เอาก็เพียงอันนี้ไงเอานี้ไหมเทียบให้ดูไม่เอาครับ
ทำไมถึงไม่เอา
เกินงบ
ของไอ้บึ้ง
ไอ้สัตว์ไม่มีชื่อไม่กล้าแกะเลยเนี่ย เฮ้ยมีข่าวกีฬาป่ะน่ะ
แล้ววันนี้พิเศษไม่ได้มีแค่จับฉลากจะมีให้สอยดาว Free Fire ด้วย
ต่อยไอ้เหี้ยนี่ก่อนได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น
ทำอะไรผิดวะ
เริ่มเอง
กูไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก อย่าให้กูเจอหน้าเวทีไอ้สัส
พอจับแล้วจะมีเสร็จได้สอยดาว Free Fire ด้วยเงินรางวัลมากมายรางวัลสูงสุด 2,000 บาทใครดวงดีเอาไปเลยเดี๋ยวเริ่มอันนี้จับก่อนว่าใครจะได้ออกมาจับเป็นคนแรกโอ้โหมันใหญ่จังวะเฮ้ย หาไม่เจอ
ฉลากอันแค่เนี้ย
คนก็มีอยู่แค่เนี้ยคนแรกนี่ก็ถือว่าจะดวงดีกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะมีโอกาสได้เลือกสูงเยอะ
งานปาร์ตี้แล้วก็ต้องเร็วๆแต่บ่าย เพราะค่ำต้องรีบกลับ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
คนแรกพี่เดย์
เดี๋ยวเมื่อกี้จับอะไรนะ
ว่าใครได้คนแรกไง
คุยกันก็ได้มั้งเมื่อกี้ ใครจับคนแรกอ่ะ
เดย์จับได้ของขวัญของใคร
ไตไต
ต่อไปเป็นพิธีส่งมอบ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมไต
ขอให้พี่มีความสุขกับของผม
อย่าโกหกอย่าโกหก
ครับครับ
มึงขอให้มันมีความสุขได้ไงมันอยู่ตัวแบบนี้มันจะมีความสุขเลย
เดี๋ยวค่อยแกะพร้อมกันต่อไปเดย์คนแรกต่อยดาว Free Fire เลือกเลย เรื่องเงินมึงจริงจังมากเลยเนี่ย อันนี้โอเคบอกไว้ก่อนเงินรางวัลนี่มีตั้งแต่ 2,150 บาท 20 บาท 5 บาท 1 บาทก็มี
บาทเดียวพอแล้วมึงอะ
ยัด1 บาท 1 บาท 1 บาท 1 บาท
เปิดให้หน่อยดิเปิดดวงมึงดี
ได้
เดี๋ยวกูแบ่งให้ถ้าได้2,000นะ
1 บาท1 บาท
หลับตักหลับตักหลับตัก
1 บาท
1 บาท1 บาท
เฮ้ยจะแย่งนี่50 บาท50 บาท50 บาท
ไม่ได้น้อยจังนะ
ก็ยังดีกว่าได้1 บาทอ่ะคนต่อไป ไตได้ของใคร
รับรองต้องมีความสุขแน่
เต็มใจห่อมาปะเนี่ย
เต็มใจเป็น box set บอกเลย
แล้วแกะประมาณใส่ดาวดีกว่าอันนั้นละบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่ง
บาทเดียว
บาทเออบาทเดียว
มาคนต่อไปพี่ลีพี่ลีได้ของใคร
พี่ฮัท
โชคดีโชคดีปีใหม่ขอให้ร่ำรวยแต่ได้ของชิ้นนี้ไปก็ถือว่าชีวิตนี้โชคดีแล้วตอนรับต้นปีจริง
ขอบคุณมากครับ
โชคดีรับต้นปีเลยต่อไปสอยดาว
บาทเดียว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 มีก็นะ ตอนนี้ตัดคู่แข่งมาแล้ว3 คน
คนต่อไปพี่เฟรม
อ้าวกูอ่ะ
เอาพี่จับคนสุดท้าย
ไปกูก็ต้องจับไอ้เหี้ย
โอ้
บาทเดียวบาทเดียว
ไม่ใช่ ไอ้เนี่ยขอให้กู
ตั้งใจปรารถนา
แล้วเล็กกระทัดรัด
ขอให้พี่ยัดสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
จ้ะ
อย่าเที่ยวอ่างบ่อย
อ่างศิลา
แอม
สอยดาวบาทหนึ่งไปดาวสอยดาว
ให้100เลย
นะโมนะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆ
กูว่ายังไง2,000ต้องเป็นของกูแน่นอน
สีอะไร
สีฟ้า ขอโทษทีนะที่2,000มันออกขอโทษทุกคนด้วย เอา100 เอา100เอา100
ยังดีได้100
ขอโทษทีนะที่2,000มันออก
หน่อยไปเลย ไม่สนใจของขวัญกันแล้ว
เล็งแต่สอยดาวได้ของใคร
อีไม่พี่ลี
โบลุ้นเลยเปิดได้เจียวปลอมเจียวปลอมเจียวปลอม
เฮ้ย
กระเทียมเจียวปลอม
ของดีแน่นอน
ดาวแลกกันไหม100ของพี่
ไม่เอา
เผื่อได้น้อยกว่านี้นะถ้าไม่แลกอ่ะ
เฮ้ย
5 บาทบอกเลยแลก
แลกกันไหม100ของพี่
ไม่เอาซื้อขนมยังไม่พอ
มาพี่เฟรม
เฮ้ย
อ้าวได้ของตัวเอง
ลุ้นดีกว่าว่าผมได้ เฮ้ยเฮียจับไป
ได้ของบึกครับ
เก็บไปก่อนรับมอบ
โชคดีครับ
ครับผมครับ
มาสอยดาว
แรกว่าของกู100
ขอดูเน่ดีกว่า
กำขี้ดีกว่ากำตด
ผมเชื่อมั่นในตัวเอง
เฮ้ยเลขศูนย์เยอะจังวะเฮ้ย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 
100ไม่แลกไม่ได้
แรกว่าของกู100
ขอดูเน่ดีกว่า
กำขี้ดีกว่ากำตด
นี่ถ้าแรกพี่ยัดได้10 บาท
น้องบึ้กน้องบึ้ก
ไม่แน่เบิกไอ้เบิกไม่แน่
เหลือกี่คนอ่ะ
เหลือผมกับตา
เอาก็แลกกันไปเลยสิ
เออ
ไปอ่ะ ไปเลย ไปเลย สัตว์ตั้งแต่จับหาคนแรกมาคนแรกนะ ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวยังมีคนยังไม่ได้ของพี่เฟรมไม่ใช่เหรอ
ก็ถูกแล้ว
อ๋อก็ถูกแล้วก็แลกกันเออถูกแล้ว
แลกกันไงมึงจะจับของมึงเองเหรอ
ใช่ อ่ะของขวัญนะเหลือของพี่ตากับพี่เฟรมส่วนคนจับเหลือเบิร์กกับพี่ดังนั้นโดย auto น้องเบิร์กได้ของพี่ตาไปยินดีด้วยครับ
ได้รางวัลใหญ่
ส่วนพี่ต้าได้ชิ้นสุดท้ายของพี่เฟรม ขอบคุณมากครับผม มาที่พี่เบิร์กสอยดาว
ตรงนี้ป่ะมันอยู่ตรงหัว
เลยดึงเลยเปิดพร้อมกัน คนสุดท้ายแล้ว
ไก่หัว
ไหวไหมเนี่ยเคยคิดอะไรบ้างไหมเนี่ยยืนคุมเนี่ยเฮ้ยให้โอกาสสุดท้ายมีใครแลกไหม100
แลก
ฮะโอเคได้ แลกแล้วเดี๋ยวได้2,000มากูจะหาตึม กูจะหาตึมเลย บึกเปิดก่อนเลย
10 บาท10 บาท10 บาท
ตอนนี้100 บาทยังเยอะที่สุดอยู่
แลกฮะโอเคได้
เอาได้เลย
แลกคืนได้ปะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ แลกคืนได้ปะ เอาตรงๆทำไมดวงมึงเหี้ยจังวะ5 บาทเดี๋ยวได้2,000มากูจะหาตึม กูจะหาตึมเลยจะหาตึมเลย
อ่ะสอยดาวกันเรียบร้อยแล้วคราวนี้ไปแกะกล่องของขวัญดูกันว่าใครจะได้อะไรบ้างคนแรกเริ่มที่คนแรกพี่เอจับได้ของไต
อะไรวะเนี่ย
เอาออกเลยลำคาญ เหี้ย
มีหลายชิ้นด้วย
อะไรวะ
เครื่องอาบน้ำเด็ก อันนี้เวลาพี่อาบน้ำเด็กพี่ก็อาบน้ำนี่นั่งโต๊ะกินข้าวพี่กินข้าว แพมเพิร์สเนี่ย ไม่อาบน้ำเสร็จเนี่ยเพราะเนี่ยพี่เลี้ยงจนแม่งโตอ่ะแล้วพี่ก็ให้มันใส่
พี่เขาไปซ้อมเลี้ยงลูกไว้
ใช่
ขอบใจมากไหน
ดวงมึงผิดหวังดวงมึงผิดหวังดวงมึงผิดหวัง
ดีใจดิดีใจอะสิ
คนต่อไปไต
นี่
อะไรวะนะ
ไงมึงได้ไปมึงประกอบอาชีพได้เลย
ใส่เลยใส่เลย
ว้า ไปรดน้ำต้นไม้ไปปลูกผักนะแล้วก็พรวนดินด้วยนะ ไปพรวนดินอะไรด้วยออกแดดร้อนทำไงเดี๋ยวแขนดำใส่ปลอกแขน แล้วก็ นี่ขับไปขโมยยิงแม่งเลย เดี๋ยวขโมยยิงแม่งเลย
ใครมาขโมยมะม่วงมึงยิง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่งามใส่ปุ๋ยหน่อย
ได้เลยตีนี้มึงกลับวังตาเท้าได้เลย
เป็นสร้างตัว
เหมือนดวงมันได้อะ
ตาเจียไตเนี่ย
ไหน
ตาเจียไตเลย
อ่ะคนต่อไปนี่
ว่าต้องเป็นของที่แบบระดับผู้บริหารนะ
ยินดีกับน้องจริงๆเลยที่ได้
เอาละ
ไม่ใช่ฉันไม่อยู่ในกล่อง
อ๋อ
นั่นแหละ
แต่เต็ม
โอ้กูเลยเหนื่อยแทน
ชัวร์แน่นอน
กุญแจสึกหมดแล้วน่ะ
มาลุ้นกัน
เฮ้ย
หนัก
โอ้ย
ที่กล่องขายแพงไงพี่
มันเริ่มโมโหแล้วด้วย
ไม่น่าพี่ก็บอกเสียดายกล่อง
บอกแล้วมันต้องมีของดีอยู่แล้วนี่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นครชัยแอร์ขึ้นรถที่กรุงเทพหมอชิดเท่านั้นลงที่อุตรดิตถ์
ราคา 422 บาทได้รวมค่ากล่องก็500พอดีค่ากล่องข้าวไปอุตรดิตถ์วันศุกร์
แล้วขากลับอ่ะ
ไม่มีขาไปอย่างเดียวตังค์มีแค่นี้ไปอุตรดิตถ์
ขอบคุณมากครับ
มึงอยากขอบคุณ
จะได้ลาไปไง
ผมเสียบแล้วเนี่ย
ต่อไปพี่ยัด
ยายายา
เฮ้ย
นี่แปลว่านมไง นี่มีหลายอย่างเลยนะนี่
มาปีกนก
เอาแบบปีกนก
ทำเป็นแผ่นก็ได้เด้
เป็นแมสก็ได้เมื่อกี้
นี่ขอตั๋วรถทัวร์คืน
โคตรหนักเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแต่คนอยากได้ของ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยปลาต้องโก
มึงจะมากล่องมันจะมีอะไร
เต็มกล่องเลย
ซื้อมา450 50บวกกล่อง50 500พอดี
กินได้ไหมเนี่ย
ขยายอีก
ซื้อสังขยามากินอร่อยเลย
จะบอกรักใครก็อายหัวนมใจเราร้อนนอนเศร้านมเราดำกว่าใครใคร
เนี่ยไว้ใช้ได้เนี่ยบอกแล้วไว้ใช้ได้
เฮ้ยดีดีดีชอบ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  โอ้ยดีว่ะปังโกไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยที่นี่ของดีสุดเลยเนี่ย
500เป๊ะด้วย
ไว้ใส่มอไซค์ไว้ใส่มอไซค์
แฟน
อ่ะ
พี่เบิร์ดผม
เฮ้ย
มีอาหารให้ด้วย
เกิน500น่ะ
บ้านผมเลี้ยงแมว
เราก็ลองเอาแมวมาเลี้ยง
อะไรวะนะ
อะไรอ่ะ
ชุด
ได้กีตาร์อยากเปลี่ยนบรรยากาศกับกึฟนี่ไฮไลท์
เย้
กุญแจมือด้วยโอ้โห
โอเค
ลองดูเนี่ยเนี่ย
ขอบคุณมากๆกูเอากล่องไว้ดีกว่าใส่เสื้อผงเสื้อผ้า เดี๋ยว ของแต่ละคน เอางี้เดี๋ยวปีหน้ากูเพิ่มให้ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท
ไอ้ที่ได้รถขากลับเลยนะ
สำหรับคุณผู้ชมเงียบก่อน สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ปีใหม่แล้วก็มาเจอความมันและไอเทมใหม่ๆ ภายในเกม ทั้งเกาะสวรรค์ใหม่ ไอเทมอาวุธใหม่ และกิจกรรมฮีโร่ที่กำลังจะมาถึงพวกเราชัยโสโลและ Free Fire ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยู่บ้านเบื่อๆในสถานการณ์แบบนี้ก็โหลด Free Fire มาเล่นกันได้เลยนะครับผม
เพลินเพลินเพลิน
เฮ้ยกับนมเล่นอ่ะ
เย้น่ารักอ่ะหัวนมน่ารัก
เหมือนคนพิการนะ
เหมือนต้นประถมอ่ะ